สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาดูทริคนะครับในการ list ค่าพิกัดจาก AutoCAD นะครับ แล้วก็จะมาใส่ไว้ใน Excel นะฮะ ในกรณีที่ท่านใช้ โปรแกรม AutoCAD แบบประหยัดนะครับ CAD LT นะฮะมันจะไม่มี ให้โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ โหลด AutoLISP เนี่ยมันทำไม่ได้นะฮะ นะครับโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เราก็ ใช้ทรัพยากรเท่าที่เรามีนะครับ สามารถทำได้นะครับ ก็ ง่ายๆครับใช้คำสั่ง pline นะครับ pline ก็คือลากเส้นต่อเนื่อง กับอีกคำสั่งหนึ่งก็คือ list นะครับคำสั่ง list ก็พิมพ์ย่อว่า ls หรือ li นะครับ pline ก็ pl นะฮะ อันนี้ก่อนที่เราจะมาทำนะครับ เราต้องมา ดูก่อนว่าแบบเราเนี่ย on coordinate ไหม แบบผมนี่ on coordinate นะครับ จะเห็นเนี่ยนะครับ on coordinate นะครับคลิกตรงไหน สามารถเช็คค่าได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแปลนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแปลนฐานรากของอาคารนะครับแล้วมันจะมีเสาเข็มนะครับ คราวนี้เราก็มาใส่หมายเลขนะครับว่าเข็มเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์อะไรอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ผมใส่ไว้แล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ของท่านก็อาจจะต้อง ทำตัวหนังสือแล้วก็มาแปะแปะแปะนะครับ ให้ครบนะครับ ตามจำนวนเข็มนะครับ ในที่นี้ของผมเนี่ย40 ต้นนะฮะนะครับ โอเคนะครับผม คราวนี้เราจะมาใช้คำสั่ง pline นะครับ pline เพื่อจะลากเส้นเชื่อมระหว่างเสาเข็มแต่ละต้นนะฮะ จากเบอร์1ไปเบอร์2เบอร์3นะครับ ก็พิมพ์ลงไปครับ pline pl นะฮะ pl แล้วเราก็นะครับ เลือกที่กลางเสาเข็มเรานะฮะ อันนี้นะฮะ เลือกไปนะครับ เลือกไป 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 เลือกไปจนจบนะครับในนี้ผมลากไว้แล้วผมขอไม่ทำต่อนะเพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็จะได้นะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็น pline อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เรามาใช้คำสั่ง list นะครับ พิมพ์ลงไปครับ list ย่อๆครับ ls นะครับ list ปุ๊บ เราก็ มันให้เลือกคำสั่งให้เลือก object นะครับ เราก็เลือกเส้น เลือกตรงไหนก็ได้นะครับ เราก็เลือกลงไปนะฮะ ตามทิศ ไอ ที่มันจะ list ขึ้นมาเนี่ยมันจะตามทิศทางที่เราเลือกครับ1 2 3อย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปลากย้อนนะมันก็จะ มันตัวเลขก็จะย้อนจากข้างล่าง จาก 40 ขึ้นไปนะฮะ โอเคนี่เราลากจาก 1 ไปอย่างนี้ครับเสร็จแล้วเราก็เลือกครับ เลือกตรงไหนก็ได้นะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บคำสั่งมันยัง select object เรายังไม่จบเราก็คลิกขวาจบคำสั่งนะครับ ที่ command line จะเห็นว่าขึ้น enter to continue เราก็กด enter ไปนะครับ เสร็จแล้วเรากด F2 นะครับ เพื่อจะโชว์ text screen นะครับ F2 นะครับ ตัวนี้ครับผม text เขาเรียก text screen นะฮะ ตรงนี้มันจะแสดง property ของเส้นนะฮะว่าเนี่ยยาวเท่านี้นะครับ นะฮะที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับแล้วก็มีค่า x เท่าไหร่ค่า y เท่าไหร่ค่า z เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาเมาส์นะครับเอาเมาส์เลือกอย่างนี้เลยครับแล้วก็ไฮไลท์มันทั้งหมดนี่นะครับนะฮะ เสร็จแล้วคลิกขวาคลิกขวาครับ Copy ครับผม แล้วเราก็ไปที่ Excel เลยนะครับไปที่ Excel นะครับตรง Excel นี่เราเลือก Paste ได้เลยครับ Paste เลยครับวางไปเลยไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นหรือจะวางตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ Paste นะครับเมื่อเรา paste เสร็จแล้วเนี่ยฮะจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยยังเป็นแถวเดียวกันอยู่นะฮะมันเอาไปใช้งานอะไรไม่ได้นะครับ เราเลื่อนไปดูข้างล่างครับผม ข้างล่างนี่ฮะ มันจะมี Paste Option อยู่นะฮะ Paste Option นะครับคุณติ๊กตรงสามเหลี่ยมดำๆนี่ครับเพื่อให้มัน Pop up pull down ลงไปแล้วเราก็เลือกที่ Use Text Import Wizard นะครับผม น่ามันก็จะขึ้น Dialog Box ตรงนี้มาเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เราเลือก Fix Width นะครับคลิกลงไปเลยครับผมแล้วก็ next ครับ เมื่อมาตรง next นี่นะฮะ เราสามารถที่จะติ๊กลงไประหว่างตรงเครื่องหมายเท่ากับกับเลขเนี่ยเพื่อให้มันมีเส้นเป็นลูกศรอย่างนี้ครับเราติ๊กลงไปเลยครับนะครับ1เส้นนะครับตรงนี้ครับก็ติ๊กเหมือนกันครับ มันจะเป็นการแตกเซลล์แล้วนะครับนะฮะแตกเซลล์เสร็จแล้วก็กด finish นะครับ กด finish ครับผมปึ๊บ นะครับจะเห็นแล้วครับว่าไฟล์มันแตกละมันไม่อยู่รวมกันแล้วนะฮะ ตรงนี้ผมไม่เอาผมก็ลบทิ้งนะครับผม delete เลยนะฮะ ตรงนี้ผมก็ไม่เอา x x x คือ e นะครับ y คือ n นะฮะผมลบทิ้งไม่เอานะฮะ แล้วก็3แถวนี้ผมก็ไม่เอา ตอนนี้เราก็ได้ค่า e ค่า n แล้วนะครับเราก็insert หน่อยเพื่อจะใส่ insert row ลงไป เพื่อจะใส่โชว์ว่าตรงนี้คือ e นะครับเราก็ใส่ e ลงไป อันนี้ก็เป็น n n e นะครับ ตกแต่งนิดหน่อยให้มันอยู่ตรงกลางอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ จะใส่ทศนิยมอะไรก็นะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็มา run number มานะครับ run number ตรงนี้มันมีตรงนี้มันหน่อยหนึ่งเราก็ลบทิ้งไปนะครับตรงไหนที่เราไม่ต้องอยากได้ก็ลบทิ้งไปเลยฮะ คราวนี้เราก็มา run number นะครับอันนี้ก็จะเป็นเข็มเบอร์1นะครับเราก็ใส่เบอร์1ลงไป อันนี้ก็เป็นเบอร์2นะครับ แต่เราไม่ต้องคีย์ทั้งหมดแล้วฮะเราก็ใช้วิธีนี้ครับเราลากลงไปเลยครับ มันถ้าถูกต้องเนี่ยต้องได้40นะครับ นะถูกต้องนะครับเนี่ย40อันนี้ก็เป็นเบอร์เข็ม1 3 7จน40นะครับ เราจะปรับตำแหน่งทศนิยมอะไรเราก็ทำไปนะครับนะ จะใส่เป็น อะไรก็ว่าไปนะครับ ได้หมดฮะปรับดู ท่านเนี่ยลองเล่นกันดูนะครับ เนี่ยเป็น3ตำแหน่งนะครับ ท่านก็จะต่อยอดเอาค่านี้ไปเซฟลงกล้องเป็น CSV อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะฮะ หรือจะปริ้นแล้วก็ให้ลูกน้องไปวางตามนี้ก็ได้เลยมีเบอร์กำกับอยู่นะครับ แล้วเราก็ปริ้น ตัวนี้ด้วยครับ แปลนตัวนี้นะฮะ แล้วก็กับ Data ตัวนี้ ก็สามารถไปทำงานได้แล้วครับ นะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับ ท่านที่ใช้โปรแกรม LT นะฮะ CAD LT ไม่มีอะไรช่วยเหลือ วิธีนี้สามารถช่วยได้ครับผมใช้วิธีนี้มาค่อนข้างนานมาก ก่อนที่จะมาหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็หา AutoLISP อะไรที่มันเจ๋งๆเอามาใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม